กลับมาเฮือนมาซานแล้วจ้าสองเฒ่าเซาเฝ้าสวนแล้วพี่น้อง
มาอยู่ให้กินยามมื้อแลงพี่น้อง
มาแต่งอยู่ครัวกินยามแลงแล้วจ้ะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีรอบค่ำค่ำเด้อจ้ะพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนจ้า พ่อใหญ่พรนั่งจ้อคออยู่ในครัว เลาสิเฮ็ดหยังสู่ป้าบัวกินพี่น้องฮู้บ่มื้อนี้
เอฟ ซี เพิ่นนั้นถามมาว่าอยากเห็นนั่น พ่อน้องบอยซุปผักทางลาวกำลังติดกระแสดังเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
โอ้
อาหารลาวที่เป็นกระแสจ้ามื้อนี้ลุงพรจัดไปจ้าพี่น้อง
นี่มันก็มีพวกอันนี้
นี่
ดอกมังอื้อ มักบวบมักแข้ง
อืม เห็ดเข็ม
เห็ดเข็ม
งา
งาตัวนี้พี่น้องงา
งาขาวจ้ะ
ให้ความหอมเลยคืองาพี่น้องอืมคืองา
ขาดบ่ได้คืองาขาวเด้อจ้ะซุปผักลาวพี่น้อง
มันที่หอมอยู่ตัวนี้
อ่า แล้วก็มีผักอืม
แล้วก็ผักนี่
ผักต่างๆ
หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยผักคุ้มผักอีหยังดอกผักกาดซ้อมก็มีอยู่ในนี้
ผัก <laughs> ผักสารพัดผักที่เฮามักกิน
อืม
เนาะใส่ได้เบิด
ใส่ได้หมด
อ่า
ผักนะแค่
ผักยอดผักเครือผัก
แค่มีหน่อไม้กับหน่อไม้ใส่น้ำก็ได้
อืม
บ่เป็นหยัง หลายคนก็หลายเฮ็ดได้สุผักก็บ่แม่นมีแต่แนวเดียวพี่น้อง
อืมหลายสูตร
มีอันหน่ออ้อยหนอกอ้อยหนูบ่หน่อสานหน่อตาวหมู่นั้นก็ใส่ได้คือกันสุผักนี่
อืม หน่อต่างๆ
แม่น
อืม นะแต่ว่าบ้านป้าบัวมันก็ค่อนข้างสิอึดๆอยากๆจ้ะหาได้ส่ำนี้แหละเก็บเอาตามหัวตามสวนลุงพรเราเก็บเอาจ้ะนี่
อืม แม่ ส่วนตัวนี้นั่นเพิ่นนั่นเอามาให้แต่ตลาดบ่ได้ยุ่งซื้อมื้อนั้น <laughs> เพิ่นผสมมาให้แล้วพี่น้อง
สิมาเฮ็ด ซื้อจ้ะผักอันนี้ซื้อจ้ะ เพิ่นเออเพิ่นรวมมาเรียบร้อยจ้ะนี่
อืม เพิ่นรวมแต่ก็บ่ครบปานใดดอกมันก็คือว่าอะไรทางนี้มันบ่หลายคือทางบ้านลุงพร
อ่ามียอดอิหยังต่างๆนี่พี่น้องเห็นบ่ มี
ทางเหนือนะมันสิหลายเนาะพี่น้อง
นี่ มียอดอิหยังพร้อมเลยเนี่ยเพิ่น
ยอดจีจ้อเหลี่ยม
นี่เพิ่นเก็บมาให้เนาะ
เครือเหลี่ยมเครือนั่นเด้แม่นหมด
ทุกอย่างเฮาก็สิมาผสมประสานกันกิน
อันตัวนี้นี่คือผักคาเขียดพี่น้องเคยกินบ่แกงจะอ่อมอ่อมเขียดอ่อมหยัง
รสชาติขมแหน่จักหน่อย
ก็ได้
สิมีแบบผัก
อืม
รสชาติหวานรสชาติขมปนเปื้อกันอยู่ในนี้พี่น้องมีกวางตุ้งดอกนี่มีผักกาดส้มกาดซ้อมพร้อม
แม่นมีหมดซุอัน
ผักกาดหินเจ๊เจี๊ยบก็มีนี่พี่น้อง
อืมมีหมด
ใส่ได้เบิดผักที่เฮากิน
อืม นี่ไป
ขาดบ่ได้
เหยื่อเพิ่นพี่น้อง
หัวใจสำคัญ
ปลาดุก
คือป่าจ้าซุปผักลาวนะจ้ะพี่น้องขาดบ่ได้เด้อขาดอีหยังก็ขาดได้แต่อย่าขาดเนื้อป่าป่นป่า
<laughs> มัน เพิ่นสินัวใส่กันเด้
นะ
แต่ผู้บางคนก็เพิ่นก็ใส่ปลาแห้งนี่พี่น้องเพิ่นว่ามันสิบ่คาวปลาแห้งเพิ่นตากแห้งแล้วเพิ่นมาตำเด้
อืม ก็แซ่บไปคนละแบบเนาะ
แม่น
แต่ลุงพรเราสิใส่ปลาดุกย่างจ้ามื้อนี้
พวกเห็ดก็ใส่ได้หมดเห็ดบดเห็ดกระด้างเห็ดนางฟองนางฟ้ารวมกันใส่ได้หมดสุผักนี่
อืม อืม แต่ว่าครอบครัวป้าบัวมักกินเห็ดเข็มก็เลยเอาเห็ดเข็มมาซุปใส่จ้ะพี่น้อง
อืม มันบ่มีพี่น้อง <laughs>
<laughs> <laughs> เออแล้วเฮาก็บอกเห็ดปวกมาซุปใส่สะเฒ่า
ฮะได้คือกัน
โอ้เทื่อหน้าก่อนเทื่อหน้าก่อน
ได้หมด
ได้ผักรวมๆมาเทื่อหน้าก็จังซุปใส่เห็ดปวกลองเบิ่งเนาะเทื่อนี้ใส่เห็ดเข็มก่อนจ้ะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เนาะอ่ะรอให้ลุงพรเราย่างปลาเราสุก
อืมอันนั้นพักอีกอย่างแล้วแล้วก็
แล้วเราก็สิจัดการผัก
จังมาเบิ่ง
ทุกอย่างลวกพี่น้อง
มาเบิ่งตอนปรุงพี่น้อง
อืมทุกอย่างลวกให้สุกเด้อจ้ะเด้อแล้วมาเบิ่งลุงพรเราสิปรุงโคเล่โคเล่แบบใด เนาะ อ่ะให้เวลาเรา เตรียมเครื่องของของเราให้เสร็จก่อน มาถึงขั้นตอนเราลวกผักแล้วพี่น้อง
โอ้กินหึ่งเลย
<laughs> ผักสารพัดผักของเราลงลวกแล้วจ้ะ วันนี้ ลุงพรบอกเบิด เปลือกจ้ะบ่บ่เก็บบ่กักเลยจ้ะเฮ็ดให้เบิ่งตามขั้นตอนลุงพรเด้อพี่น้องใครอยากลองเฮ็ดกิน
อืม
ซุปผัก ท้องถิ่นลาวซุปผักลาวๆกำลังฮิตติดกระแสมื้อนี้ลุงพรจัดให้จ้ะพี่น้องนี่ อืม แล้วถ่ายให้เบิ่งเป็นขั้นตอนขั้นตอนจ้ะผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็สิได้เฮ็ดตามถูกเนาะ
จังไหนจังยกเนาะ สิเฮ็ดถูกต้อง
เตรียมผักแล้วเราก็มาลวกเราย่างปลาเราเรียบร้อยแล้วเราก็มาลวกผักให้สุกจ้ะ อ่ะ อืม ลวกผักเสร็จเราก็สิมาคั่วงาพี่น้อง งาขาว ซื้อมาแล้วก็มาคั่วให้เพิ่นหอมจ้ะ คั่วไฟอ่อนๆเด้อพี่น้อง เห็นบ่เรายกกระทะไว้บ่ให้ถึงไฟแห้ง
มันคั่วฮ้อนแล้วกัน
ให้เพิ่นได้กลิ่นหอมแตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กจักหน่อยน่ะ
อืม
อืม
แค่นั้นแล้วก็คุมได้พี่น้องเอ้ยงาก็ได้
อืม เนี่ย
มันคั่วไหม้หลายกะ
ขั้นตอนของลุงพรพี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากลองเฮ็ดซุปผักลาวมาเบิ่งเอาเด้อมาเบิ่งสูตรนำลุงพรเด้อพี่น้องมื้อนี้จัดให้เด้อ
แต่ก็บ่ครบปานใดพี่น้องเอ้ย
อืม
มันบ่คือทางทางทางเหนือทางบ้านลุงพรแต่มันหลายพวกอันนี้
บ้านลุงพรเราเป็น
อืม
บ้าน ที่ว่ากินซุปผักอันนี่แหละ
มันไกลป่าไกลดงไกลภูไกลผาแน่ทางพุ่นน่ะ
เขาเจ้านิยมกินซุปผักเป็นอาหารหลักบ้านลุงพรนะ
ไกลของ
เพราะว่าผักเขาเจ้ามันหลาย บ้านป้าบัวนะห้วยกว่าจะได้กินแต่ละเทื่อนั่นนี่แหละนี่
โดนๆได้กินเทื่อหนึ่งก็บ่ได้ครบดอก
โดนๆได้กินเทื่อนึงจนป้าบัวเฮ็ดบ่เป็นนั่นแหละ
มันก็
แต่ว่า
อันนี้มันก็โพดน้อยก็ใช้ได้เด้อพี่น้อง
แต่เวลาไปบ้านลุงพรแหละ อ่าเด้น้องน้องสาวลุงพรเนี่ยเราเฮ็ดสู่ป้าบัวกินอู้ป้าบัวติดใจแซ่บผักบ้านเพิ่นมันหลายอย่างเด้ มีหน่ออันนั้นหน่ออันนี้คือคือลุงพรว่าหั่นแหละใส่อ่าเราใส่นะหลายๆอันหลายๆแนวอืม
นอตาลก็มันออกสีขมๆไหน
อืม
มันได้แล้วบ่
จ้ะอ่ะ ลุงพรเฮ็ดไป อืม ผักที่เราลวกแล้วเราเตรียมไว้สุกพี่น้อง เฮ็ด ทุกอย่างสุกเรียบร้อยคั่วแล้วก็มาตำงาเรา ปอกปอกปอกหอมอู้หอมตลบอบอวลเลยพี่น้องหอมงา นี่ล่ะ โตชูรสของเพิ่นเนาะ โตพิเศษของเพิ่นใส่เด้อพี่น้องเด้อซุปผักลาวต้องใส่งาเด้อ แต่ว่าถั่วดินน่ะแล้วแต่คนมักเด้อถั่วลิสงน่ะ
เออแล้วแต่
แล้วแต่คนมักกันแต่หลักๆเพิ่นบ่ได้ใส่ดอกถั่วลิสงนะพี่น้อง
แต่ลุงพรก็บ่ได้ใช้
อืม
อยู่บ้านก็
หลักๆน่ะแต่พ่อแต่แม่เพิ่นบ่ได้ใส่กันดอกแต่ว่างานี่เพิ่นใส่จ้ะ
เป็น
ขาดบ่ได้เลยคืองานี่แหละ
เป็นถั่วฝักยาวมาใช้ได้ลวกใช้ได้พี่น้อง
อืม อืม
บ่เป็นหยัง แห้งกะแซ่บ
อืม
มักอิหยังมักถั่วหอกถั่วแห่มันใช้ได้หมดหมากอ่อนมันน่ะ
มักถั่วแปบถั่วเปิบ
อืมมักแปบมักหยังได้หมด
ซุปได้เบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอืม
ซุปได้หมดทุกอย่าง
งาเราตำไว้แล้วหอมหอมพี่น้อง หอมเลย นี่ล่ะ หัวใจสำคัญเพิ่นก็คืองากับอัน เนื้อปลานี่ล่ะพี่น้องนี่ใส่ในผักเนี่ยผักนี่บ่จำกัดดอกผักน่ะ อันใดที่เฮามากินก็เก็บมาซุปคือป้าบัวว่านั่นแหละ เก็บเอาโลดตามหัวตามสวนริมหัวริมสวนเฮานะหรือว่าหาเลือกซื้อตามตลาดก็ได้ ผู้บ่มีอัน ตามหัวตามสวนก็เนาะ หาเลือกซื้อเอาตามตลาดที่ผักที่เฮาชอบนั่นแหละมาลวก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 ให้เพิ่นสุก
เพิ่นก็สิขาย
อืม
เนาะ
อืม
เอามานะ นะลุงพรที่อันนั้นปลาดุกบัดนี้พี่น้อง
ลุงพรเราสิคน นี่
ปลาดุกก่อน
งากับเนื้อปลานี่แหละพี่น้อง สำคัญนะ
เป็นเหยื่อเพิ่นได้พี่น้องตัวนี้
อืม นี่
เห็นผู้ใดมีปลาแห้งนะปลาแห้งใส่เพิ่นก็สิคายกับปลาสดได้สิมันสิบ่คาว จุดนักคือปลาแห้งมันใส่ ลุงพรบ้านลุงพรมีปลาแห้ง <laughs> เออโอ้ยป่นปลาแห้งเพิ่น
ป่นปลาแห้งใส่บ่หอมห่วยๆอีหลีแล้วมันก็หอมเป็นเอกลักษณ์ได้ปลาแห้งเลย
เพิ่นก็มักไว้เรียบร้อยเห็นเนาะตัวนั้นก็ได้ กันแหละ
ครั้งแรกที่ลุงพรเราสิซุปให้น้องบิ๊กน้องบอยกินเด้อนี่อาหารบ้านลุงพรเด้อนี่
ผมไม่กินครับ
แน่
ผมกินปิ้งลูกชิ้นแล้ว สบายดีป่ะลุง กินนำบ่เป็นดอก
บ่เป็นก็ต้องกินจ้ะต้องซิมให้ฮู้อาหารบ้านเกิดท้องถิ่นของบ้านพ่อจ้ะเด้อนี่เด้อ
นี่คือนั่นนั่นบ่ฮะ
อื ม
วันเจ้าใส่อยู่บ่ผักขี้เหล็กนะ
มี เอฟ ซี ขอมาป้าบัวก็เลยจัดให้อ่ะลุงพรเฮ็ดให้เบิ่งเลยจ้ะ อยากเห็นป้าบัวทำซุปผักลาวนี่แหละจ้ะแต่บ่แม่นป้าบัวจ้ะลุงพรจ้ะป้าบัวเป็น <laughs> ป้าบัวบ่ค่อยถนัดปานใดจ้ะ ลุงพรจ้ะเราถนัดบ้านเรากินเป็นอาหารหลักประจำเลย อย่างป้าบัวว่าแหละ อ่ะ เอาเฮ็ดลุงพรเดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนปรุงลุงพรปรุงโคเล่โคเล่ใส่ผักพี่น้อง อืม พอเราก็สิปรุงรสในเนื้อปลาแล้วจักหน่อยหนึ่งเลยพี่น้องนี่นี่ ปรุงซะก่อน เพิ่นก็สิเข้าเนื้อเข้าหนังกับผักโลดเนาะพี่น้อง ป่นปลาลาว ป่นปลาหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม ป่นปลาใส่
ป่นปลาใส่ <laughs> ใส่น้ำปลาลงปลาร้าน้ำปรุงน้ำปลาใส่นั่นแหละพี่น้อง
เฮ็ดตัว
ใส่ข้าวคั่วนำบ่เฒ่า
ใจและซุปผัก
โอ้ โอ้น่ะเห็นบ่ป้าบัวยังบ่เคยฮู้ว่าใส่ข้าวคั่วนำเด้อ
ต้องมีแนว
อืม
แล้วจะปลาลงเลยบัดนี้พี่น้อง
น่ะ เราก็สิเอาเนื้อปลาลง
เอาเฮ็ดกินเองก็สิเฮ็ดนะนี่
อืมอืมอืม
มันจังแซ่บไหม
เอาก็ตามสูตรบ้านเจ้าหั่นแหละเนาะเฮ็ดโลดให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อพี่น้องอยากลองเฮ็ดซิมเบิ่งซุปผักลาว
แต่
อืม ก็ซั่นสิว่าให้เฮ็ดให้เบิ่งบ่โอ้ยจะโอ้ยสูงเลยค่ะ
อยู่บ่
อืมใส่ข้าวคั่วเนาะแต่ใส่หลายแล้วข้าวคั่วก็หยาบหยาบ
พอเนาะ
น้องบิ๊กน้องบอยเฮ็ด
ตรงนี้บัดนี้
งาพี่น้องงาโรย
ตรงนี้งา บ่ผิดเด้อพี่น้องผู้ใดอยากใส่ลายก็ได้หอมตัวนี้
ใส่หลายแซ่บหลายงาใส่เบิดโลด
อืมตัวนี้มันอยู่ในนี้
ใส่เบิดนั่นนะตำไว้แล้วสิเอาไว้ให้น่ะ
อืมแต่ลุงพรสิใส่หมดเลย
อ่ะ เนาะพี่น้อง
อืม พร้อมแล้วพี่น้อง
พริก
เรียบร้อย
นิดนึง
เก่งหน่อยเนาะ พอบ่ทำ
อืม
พอแล้วยังมีเผ็ดเนาะ
อืม
กินเผ็ดบ่ได้เด้
ไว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 พ่อใหญ่พรโซสีมือวันนี้
ใช้ตัวนี้บ่
อ่า ซุปผักลาวของลุงพรเริ่มแล้วขมักเขม้นพี่น้อง นี่
อืมพี่น้อง
คนเลคนเลจ้ะ คนเลคนเลจ้ะโอ้ยอ่ะ
เฮ็ดกินให้มันเฮ็ดอันนั้น ยังบ่ถนัดเด้ <laughs>
อืม เราเฮ็ดกินบ่ค่อยอันนั้นเราเฮ็ดแซ่บอยู่พี่น้องลุงพรน่ะ แต่เราเฮ็ดคือคนเฮ็ดบ่ถนัดเนี่ยนะ ป้าบัวถึงว่าเฮ็ดหยังป้าบัวเฮ็ดเองเบิดน่ะ นั่นแหละ เป็นอันการอันใช้อุปกรณ์บ่ค่อยถนัดปานใด
บ่ถนัดอุปกรณ์พี่น้อง
อืม
นี่ลืมลืมตัวหนึ่ง
ลืมตัวหนึ่งลืมหยัง พี่น้องกำลังว่าเฮ็ด กินเฮ็ดตามอยู่พอจะมันสิมาลืมนั่นลืมนี่มันสิแซ่บบ่ล่ะ
ลืมอันนี
เอ้ อลืมหอม
อันอื่นใช้หมดแต่ยังอันนี้
<laughs> หอมจ้า
ตบท้ายด้วยหอม
ตบท้ายด้วยหอมก็บ่ลืมแล้วก็พ่อแม่นแล้วนี่นะ
เนาะ อืม
อืมพี่น้อง
โอ้ยขึ้นไปหมดเลยเนาะพี่น้อง
อืม
เอาส่ำนี้ละพี่น้อง
เอาให้ซอนเราซิมก่อน ซิมตะพรซิม โอ้ยแซ่บพี่น้องแซ่บไปบวชซิมเลย เนี่ยส้มหนาซุปผักลาวๆจ้ะ ซุปผักกำลังยอดฮิตติดกระแสนี่แหละจ้ะพี่น้อง เอาไปลองเฮ็ดลองทำมึงเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยากซิมอยากลอง จัดไปจ้ะจัดไป ลุงพรว่าอ่ะ มาจัดแต่งใส่จานกินได้จ้ะพี่น้องบาทนี่ แซ่บแล้วจ้าหอมงาห้อยห้อยจ้ะพี่น้อง แซ่บแล้วจ้าแซ่บแล้วจ้ามาจ้าพี่น้องจ้ามาจ้าซุปผักลาวจ้า แซ่บแซ่บน้ำกันจ้า ผมสีสัน ซุปผักจังไดก็แซ่บพี่น้อง พี่น้องมา
ปลาตัวผักมันแน่น
ซุปผักลาวลาวจ้ามื้อนี้อาหารยอดฮิตติดกระแสจ้ะ
บายดีพี่น้อง โอ้ย
ขอมาจัดให้จ้ะ
อาจจะหมกเขียด
เออ
ยอด
อยู่ในลังตู้นะ ลืมแล้วมัวแต่กุ้นงานกับอันซุปผัก ลืมว่าหมกเขียดทรายแม่ใหญ่ แม่ใหญ่น้องโซ่เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นแบ่งมาให้เลยพี่น้อง ป้าบัวบ่เว้าพร่ำทำเพลงแล้วป้าบัวสิกินจ้ะ นั่น
อืม
อืม
<coughs> เนี่ย
อืม อืม
ไปจงควันนะ <laughs> จามปิดจามแตกพี่น้องเลย
อืม
เป็นได้
แซ่บ แซ่บ แซ่บพี่น้องแซ่บ นี่อย่างปึ๊บๆอืม คือหมอมกเขียดกับมีเนาะ มาฮะมา
เขียดใส่
บอยก็ยังอาบน้ำแต่งตัวร้องเพลงอึ้มมึมมึมอยู่น่ะ บ่มาเด้อ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บลูกแซ่บ
ยอด
กินลูกกิน
กินแต่เห็ดนะ
เอาออกจากใบตองนะเฮ้ยมันเลยเลย ใส่ลงเลยตัว อืม นกเขียด
หมกเขียดหมกเขียด
มกเขียดทราย
ใส่ห่อเดียวเลยเนาะ
อืมห่อเดียวมันละมันจะบ่เบิดกินสิพัก เบิ่งซิเบิ่งมกเขียด อืม แซ่บทุกอย่าง เป็นอะไรบิ๊ก คือนั่งไก่แต่ยับเข้ามา ยับเข้ามาฮุบหลายๆซุปผักนะ ฮุบเต็มฮุบโลด กินข้ามตาเหลือกโลด บ่รู้อันนี้ คือแม่นี่นี่
อืมบ่
อืม
คำใหญ่ๆเลย
อืม หอมนะ แต่ว่ามันจะเผ็ด มันเป็นแล้ว
ถึงว่า เบิดคูรสชาติเลย ขมนึง
ทั้งโคมแบบ
อยู่น้ำพักนะ
กินนะจำกินได้
อันแรกแล้วภูเขามา กูมากับโบเท
แซ่บ
พักตัวคือพักอะไรนี่มันบ่
แม่ก็อยากกินมันคมๆมาล่ะ ดีแต่บอกไปเอาผักกันแกงคมมาใส่น้ำ
ผักยังครับผักยัง
ผักหลังโคม
พัก พักให้ใกล้
อืม
ให้ใกล้
แห่งแล้ว ผักแห้งไก่ซื้อบ้านซื้อผักบ้านอีพรแล้วสะเนาะ
อืม
ก็เคยกินบ่ว่าไก่แซ่
อาหาร
บแซ่บนะ
อาหารบ้านพ่อมึงเลย
อืม อาหารบ้านพ่อน้องบอยสุภาพ พ่อบอยอิ่มแล้วไหน
แม่กินก็กินแล้ว
ปั่นได้ลูกเช้าเหมือนลูกชายกันเลย อาบน้ำแล้วก็จะทาแป้งแต่งโต น้องบอย ความสำอางเพิ่นพี่น้องเอ้ย
จบแล้ว
ทำไม มาแล้วมีลูกเฟรมแบบว่าอะไร
อืมบ่เลย
พอแล้วมันบ่อย
แซ่บแซ่บอ่อมเขียด
เพิ่นมกไปต่อเกียรติกัน
แต่ตอบเราบ่มีเราได้จำนัก หัวสองหัวสามเลยวะ
ทั้งเรายังไงแหละ
แล้วแล้วอะไรเนี่ย
อืม
มีกินได้ไหม
คุยคำไม่ง่ายนะก่อน
ร้อนแต่งตัวเลยว่า
ไม่ง่ายเนาะ
ผมไม่ทำง่ายนะ
เป็นเบิดไว้
หมดให้น้องเป็นจาน
บุฟเฟ่ต์เนาะ
สบายดีป่ะลูก
อันเดียวก็ซุปพักเลยแบบอันนี้อาบน้ำนะ
อืม
แค่ไม่ได้กินยังทั้งน้ำหอมทั้งเอียง
อืม กินซัมมะปี
นึกว่าซุปพักง่ายได้
อืม น้องดีกว่า จะทาแป้งจะทาครีม จะฉีดน้ำหอม
จากน้ำหอมก็จะคิวเลย
เหมือนน้ำหอม เป็นโคโลน
เป็นวัดย่อยเยอะไก่ เฮ้ย เฮ้ย
อืม
ใครเนี่ยแต่ประบัวนี้ลงไปอยู่สวนเขาบริแก แย่งแกล้งแม่เบิดมือแน่นอน อืม น้องบิ๊กกับไม่ผู้ห้องบิ๊กบิ๊กเลย
อืมเอาไปนอนเซ่
<laughs> แล้วก็มานั่งเผาเป็นพอกิน
มันคือเอา
แซ่บ
บึ้งนะ
จงเขากินอยู่เนาะ ให้เขากินมันจะแซ่บกินจะแซ่บนะ
ครับน้อง
แซ่บมันแซ่บ
คล้ายๆขี้อ้อมกับบ่อ้อมเนาะ
รวมรสอยู่ในนี้
ที่คือตำบักหุ่งกับบ่คือนะ เป็นอะไรกูให้
อืม
ใส่เห็ดหูหนูเห็นภาษา
ได้คู่รสชาติ
จะแซ่บ
ใส่หมดทุกอย่าง
เฮาแต่งาน
ใส่ได้คู่แนวเฮ็ด
เฮ็ดบดเฮ็ดหยังก็ใช่หมด แต่มี
อืม เผ็ดหลายโพด เฮ็ดซ้ำนี่ต้องครอบครัวบักใหญ่บ่กินเนาะ
ถ้าบ่กินต้องก็ชุนนะ
อืม
มันสิมาก
แบ่งไว้เหมือนเนี่ย บ่แบ่งให้กระสวดจานผมไปน้อง
อยากไปกินมื้ออีก
พักยังไง โอ้ โอ้ย
ผักรวมเลย
นี่แม่เคลื่อน สารพัดผักเว้ย
เกี่ยวกับทางทาง หูมาเลย
มันจะนำพ้อง ชื่อแบบนี้
หูดเอาแล้วเราจะขางหัว
เห็นยังก็หูมาแล้ว
ฮุบกินอะไรบ่
อืม กินได้แต่เฮ็ดนี่แหละครับ
แซ่บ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 
ไปเห็นเนาะ
อืม ลืมกินด้วยเนาะ เคี่ยวขาด
โอ้ยแม่รสมากเลย มื้ออื่นเช้ากินอันนี้แหละกับลุงพรอีก พี่น้องเอ้ย
ไปเล่นด้วยมันยังเรื่องหอนอยู่เลย
กินคำใหญ่ๆโตๆ
ว่าทุกอย่างใช่ไหม ฮะ
กินคำใหญ่ๆรสว่ะซุปผักนะฮุบกินหลายๆรส ยำเต็มปากเต็มคำรส อ่าเราเฮ็ดให้กิน ตอนน้องบิ๊กน้องบอยเมื่อยังน้อยภาพเมื่อบ้านพ่อน้องบอย น้องสาวพ่อน้องบอยเฮ็ดให้กินนะอ่า แซ่บป้าบอยกินกินเอากัน แล้วมันมีหน่อเหล้าหน่อซานหน่ออิหยังเลยอ่าเราใส่น่ะ
ทางเฮามันบ่มีก็
มียอด ข่าอ่อนอิหยังมีเบิด
ทางเฮามันบ่มี
แซ่บ อันนี้นะ เฮามีแต่ผักอย่างเดียว ก็แซ่บซ้ำนี่แหละ หอมงาหินหิน อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มกันแล้วเพราะว่าน้องบิ๊กน้องบอยกินข้าวตอน ค่ำนะพากันกินตอนค่ำก็เลยบ่หิว
ไปซื้อลูกชิ้นเลย
ซื้อลูกชิ้นมากินกันค่ะว่ะ อายุห้าก็ไปซื้อลูกชิ้นมากิน
อ่ะก็ว่าไปซื้อกระดูกกับงาขาว พอเห็นกินนะ
ไปเลยไปเลยไปลงชิม
จ้า อำลาพระจากแล้วจ้าพี่น้องพบกันคลิปหน้าจ้า ค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีกันทุกคนเด้อพี่น้องด่วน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 พายจะเก็บซุปผักมา
สวัสดีค่ะ
สบายดี
เอาสูตรลุงพรไปเฮ็ดกินเด้อเฮ็ดให้เบิ่งเลยจ้ะไปแล้วสบายด
สบายดี
ี
เราแท้เลยลูกตา
ค่ะ